ร้อยตำรวจโทหญิงกมลชนกอินตาประเสริฐรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองชลบุรีได้รับแจ้งเหตุมีคนใช้มีดแทงกันมีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บบริเวณหน้าบ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ทับห้า หมู่ที่สี่ ตำบลสำนักบก อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีจึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุที่เกิดเหตุเป็นบ้านชั้นเดียวที่หน้าบ้านพบศพของนางสาววราพรภูแสนศรีอายุ สี่สิบแปด ปีนอนเสียชีวิตสภาพที่มีบาดแผลถูกแทงที่ราวนมซ้ายหนึ่งแผลห่างไปประมาณสิบเมตรพบร่างของนายวิทยามะสูงเนินอายุ สี่สิบเอ็ด ปีสามีของนางสาววราพรถูกของมีคมแทงที่ข้อมือขวาสองแผลและที่หน้าอกหนึ่งแผลและไหล่ขวาอีกหนึ่งแผลกู้ภัยปฐมพยาบาลเบื้องต้นพร้อมพยาบาลกู้ชีพโรงพยาบาลชลบุรีรีบนำส่งโรงพยาบาลชลบุรีผู้ก่อเหตุมีเจ้าที่สามารถจับกุมตัวเอาไว้ได้ชื่อว่านายบุญมาโถทองอายุ สี่สิบ ปีในสภาพลักษณะมีอาการมึนเมาและยึดมีดปลอกผลไม้ยาวประมาณหกนิ้วไว้เป็นของกลางจากการสอบถามนายบุญมาผู้ต้องหาเผยว่าก่อนหน้านี้นายวิทยาเป็นนายจ้างรับเหมาก่อสร้างและตนเองนั้นทำงานเป็นลูกจ้างนายวิทยาได้ค่าแรงสองวันวันละห้าร้อยบาทรวมเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทและหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยจึงได้มาทำงานกับนายจ้างคนใหม่เมื่อมาเจอกันจึงได้ทวงค่าแรงที่ค้างไว้แต่ถูกสองผัวเมียนั้นถือขวานจะมาทำร้ายและใช้หินทุบหัวตนเองก่อนตนเองจึงวิ่งไปหยิบมีดปอกผลไม้ต่อสู้แทงไปดังกล่าวสอบถามนางสาวภาวินีเรืองมาลาอายุ ยี่สิบสี่ ปีผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่านายวิทยาจอดรถกระบะและลงถือขวานลงมาด้วยทะเลาะวิวาทกับนายบุญมาหลังจากนั้นได้เกิดการชกต่อยและทำร้ายกันนายบุญมาได้วิ่งไปเอามีดในบ้านมาแทงจนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าวเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งข้อหานายบุญมาโถทองพยายามฆ่าและฆ่าคนตายโดยเจตนาพร้อมรวบรวมหลักฐานของกลางดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็คือมีปัญหากันชอบด่ากันเถียงกันอยู่